สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเลี้ยงวัวกันจ้า วันนี้จะพาวัวไปทุ่งนะจ๊ะ แม่ขวัญตา ขวัญตาจ้า แม่น้ำหวาน แม่ดำ แม่น้ำตาล แม่กำไล ดื้อนะ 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 ยังจะไปอีก ติดใจ ติดใจ เมื่อวานพาไปโศก ตายแล้ว ตอนเช้าก็จะวุ่นวายหน่อย